On this day, I see clearly everything has come to life.
หากคุณกำลังหาซื้อ gaming gear ของดีราคาไม่แพงต้องที่นี่เลย gaming.in.th ส่งเร็วตอบไวคนไทยใช้ทุกคนน่ะบอกเลย
มาซื้อกันได้ที่ gaming.in.th นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมลิงก์อยู่ด้านล่างนะ จอยแท้ คุณภาพดี ราคาถูก ส่งเร็วทันใจ ของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องที่นี่เลยฉลามช็อป ลิงก์ใต้คลิปครับผม ลุย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยมาสอนท่าโรนัลดินโญ่นะฮะก็ชื่อท่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมขอเรียกว่าโรนัลดินโญ่แล้วกันนะ เพราะว่าเคยเห็นโรนัลดินโญ่ใช้นะฮะก็ท่าหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องใช้ตัวที่มีทักษะ4ดาวกับ5ดาวนะฮะ ก็สำหรับตัวที่4ดาวเนี่ยมันจะค่อนข้างออกมาแตกต่างกับ5ดาวนะคือท่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะอันนี้4ดาวนะแต่ว่ากดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็4ดาวนะ เนี่ยฮะ5ดาวมันจะเป็นแบบนี้นะฮะมันจะเร็วๆกว่านิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับท่านี้นะฮะต่อไปก็ไปดูวิธีการกดนะครับผมสมมุติว่าเราจะวิ่งไปด้านขวามือนะฮะคีย์บอร์ดกดชิปค้างไว้นะครับผมแล้วก็กดทิศทางนะฮะล่างหลังบนนะฮะ เนี่ยฮะหรือว่าบนหลังล่างก็ได้นะมันจะมี2ท่านะอันนี้เราล่างหลังบนก่อนนะครับผมเนี่ยฮะก็เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะฮะวิ่งมานะครับล่างหลังบนนะครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะประมาณนี้ครับผม โอเคต่อไปลองวิ่งขึ้นบนบ้างนะ วิ่งขึ้นบนเนี่ยกดชิปค้างเหมือนกันนะครับผม แล้วก็กด ซ้ายล่างขวานะครับหรือว่าขวาล่างซ้ายก็ได้นะแล้วแต่ทิศทางที่เราต้องการนะครับมันจะมี2ท่านะฮะแต่ละทิศเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับไปดูกันเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่านี้นะฮะ เนี่ยฮะมันจะประมาณนี้นะอันนี้เลี้ยงลงล่างนะครับกดขวาบนซ้ายนะครับแล้วก็ซ้ายบนขวานะครับกดชิปค้างนะฮะสำหรับคีย์บอร์ดนะครับผมต่อไปก็มาดูจอยกันบ้างนะครับจอยเนี่ยแบบ W Type นะฮะก็กดเล่นท่าค้างไว้นะครับเล่นท่าก็เป็น R2 นะฮะ R ข้างหลังนะครับผมสำหรับจอยแบบอื่นเนี่ยก็ลองไปเทียบดูนะฮะว่าเราตั้งปุ่มเล่นท่าไว้ปุ่มไหนนะครับผม ก็สำหรับ W Type เนี่ย R2 นะครับ R หลังนะฮะแล้วก็สมมุติว่าเราจะวิ่งมาทางด้านขวานะครับกด R2 เล่นท่าค้างไว้นะฮะแล้วก็ โยกอนาล็อกด้านขวานะครับผมลงล่างนะฮะแล้วก็ม้วนมาทางข้างหลังนะครับขึ้นมา เป็นครึ่งวงกลมนะครับประมาณนี้นะฮะให้ถึงเป็นครึ่งวงกลมนะฮะหรือว่าจะดันขึ้นบนแล้วก็โยกลงล่างก็ได้นะครับกด R2 นะครับ R ข้างหลังนะ แล้วก็ดันอนาล็อกขึ้นนะครับผมแล้วก็ ม้วนไปข้างหลังครับโยกมาให้เป็นครึ่งวงกลมนะครับลงถึงข้างล่างนะครับประมาณนี้นะมันก็จะออกมาเป็นอีกทิศทางหนึ่งนะฮะต่อไปก็ไปดูไฮไลท์นะครับกดเป็นแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับท่านะครับลูกนี้ก็ลาสั้นพาบอลขึ้นมาฮะลูกนี้โยกมาครับคือเมื่อกี้เป็นท่าโรนัลดินโญ่นะแต่ว่าบางทีมันก็กดเป็นติดเป็นท่านี้นะครับ5ดาวผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่านานๆทีนะ นานๆทีฮะจังหวะนี้เอฟราครับได้บอลอยู่ครับส่งให้ลาสั้นครับลาสั้นโรนัลดินโญ่มาทีนึงหลุดเลยฮะอีกฝ่ายหลงแบบสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยฮะ ก็สามารถใช้ทะแยงค่อนข้างดีนะ ก็ได้อยู่นะครับหรือว่าจะ combo กับท่าหยุดบอลก็ได้นะครับหยุดบอลจอยเนี่ยกด L1 นะฮะเนี่ยฮะหยุดบอลแล้วก็โรนัลดินโญ่มาครับหลุดมาเลยนะฮะโอ้โห อีกฝ่ายแบบหลงแบบสุดๆเลยนะฮะยืนนิ่งเลยนะก็ลองเอาไป combo ดูได้นะครับผมจังหวะนี้ฮะก็กดท่าเลยเปื่อยนะครับโรนัลโดนะฮะลูกนี้ก็กดนี่ฮะโรนัลดินโญ่มาหลุดมาเฉยครับผมลูกนี้แล้วก็ยิงฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับท่าโรนัลดินโญ่นะฮะหรือว่าท่าอะไรไม่รู้นะฮะใครรู้ชื่อท่าแบบว่าถูกต้องเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยก็จะดีมากเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะท่านี้เอาไว้เล่นสนุกๆนะครับผมก็ใช้จริงได้บ้างนะใช้จริงได้บ้างแต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยาก แบบว่าเล่นเอาจริงจังเลยเนี่ยเอาเก่งๆเลยแล้วก็อยากขึ้นแรงสูงๆเนี่ยก็ไปดูคลิปเปิดโหมงเอาแล้วกันนะครับผมมีอยู่นะฮะน่าจะมีประโยชน์ตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับคลิปนั้นนะฮะก็บอกไว้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับการสอนเล่นท่านะครับผมสวัสดีครับบายฮะ